บีเซล นวัตกรรมบำรุงและฟื้นฟูระดับเซลล์ สารสกัดจากออร์แกนิกที่ผ่านการคัดเลือกอย่างพิถีพิถัน ที่ได้รับรางวัลนวัตกรรมเหรียญทองจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ในงาน Invention Geneva ภายใต้นวัตกรรม Cell Enhance 2021 ก่อนจะนำมาผ่านกระบวนการไฮโดรไลซิส เป็นการย่อยโมเลกุลสุดล้ำสมัย ที่ช่วยให้ร่างกายสามารถดูดซึมสารอาหารจากบีเซลไปใช้ในการเผาผลาญเป็นพลังงานได้ทันที โดยไม่ต้องผ่านการย่อยซ้ำ บีเซลช่วยเสริมสมรรถนะให้กับเซลล์ในระบบต่างๆ ของร่างกายให้แข็งแรง และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ชะลอความเสื่อมต่างๆ ของร่างกาย นอกจากนี้สารอาหารในบีเซลยังมีคุณสมบัติเป็น Fiber-like Action ซึ่งจะช่วยทำหน้าที่ดูดจับน้ำตาลที่มากเกินพอดีไว้ และเหมาะสำหรับการผลิตอินซูลินในร่างกาย บีเซลยังมีส่วนประกอบสำคัญอีกมากมายดังต่อไปนี้ ผงข้าวกล้องหอมมะลิงอก ช่วยให้นอนหลับสบาย ผ่อนคลายสมอง ผงข้าวกล้องช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรง ผงข้าวหอมมะลิช่วยป้องกันอัลไซเมอร์ สารสกัดจากเปลือกส้ม ด้วยนวัตกรรม Cell Enhance ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน สารสกัดจากสาหร่ายวากาเมะ ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนต่อมไทรอยด์ สารสกัดจากข้าวญี่ปุ่น ช่วยชะลอความชรา แกบา ช่วยบำรุงสมอง และกาแลคโตโอลิโกแซคคาไรด์ ช่วยปรับสมดุลลำไส้ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เพียงรับประทานวันละหนึ่งซอง ให้บีเซล ดูแลเซลล์ ดูแลคุณในทุกๆ วัน